ข้อยว่าแล้วมันเป็นแผนบ่เชื่อข้อย เห็นบ่ <laughs> ข้อยว่าแล้วตั่วข้อยว่าแล้วตั่ว เบิ่งโลดพู้น ถูกใจมันคัก เป็นจานสวดจานบักใหญ่ เบิ่งดู แจ่วฮ้อนเพิ่น ถูกใจเพิ่นคัก แนวแบบนี้ น้องอร่อยไหมน้องน่ะ วิวสวยครับ ร้านนี้วิวสวยครับ พี่แทนอร่อยไหม น้องอร่อยไหมเนี่ย หมดแล้วบ่ปากบ่เว้ากับไผนำเอานำเอา อร่อยไหมเบนเทน อร่อยครับ อย่างเดียวเบนเทนก็ได้ เอาฮอดของเล่นมาเล่นนำ พู้นน่ะ บ่เว้ากับไผครับ ซัดเอาซัดเอา น้องก็ บ่ทันได้กินอยู่ลูก กวบเข้าไป ถูกใจเพิ่นคัก พู้นน่ะ เอาลงไปอีกยังบ่พอ <laughs>